สวัสดีครับ วันนี้ เรามากดเสาเข็มอยู่ที่ คลองสี่ลำลูกกาครับผม งานกำลังแยกครับผม งานกำลังไล่เจาะข้างบ้านครับผม นี่ช่างโดนะครับ ช่างโด หมดนี้เจาะเสร็จเรียบร้อยครับผม เหลือลงเสาเข็ม ครับ ช่างท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามราคาได้ครับผม รับงานทุกพื้นที่ครับ